7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 นะครับ ผมอยู่ในงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ได้มาเจอจิตรกรวาดรูป คนหนึ่ง กำลังใช้สีอะไรอย่างไร วาดอะไร เดี๋ยวจะเข้าไปคุยสอบถามเป็นประสบการณ์ความรู้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมในช่อง YouTube Richok RICHOK นะครับ ได้มาดูแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวทางศิลปะไปด้วยกันนะครับ ไปดูเลยแล้วกันว่าเขากำลังทำอะไร แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อโอครับผม
โพ
โอครับ
โอ
ครับผม
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ36ปีครับ
36 ปี
ครับผม
มาวาดรูปในงานนี้เป็นปีแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นพี่มาตรงนี้
ครับผม
มาขายของในงานนี้ด้วย10 ปีแล้ว
ครับผมใช่ครับ
นะครับเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
รบกวนน้องโอช่วยพูดดังๆนิดนึงเพราะว่ามันมีเสียงรอบข้างในงานวัดนะ
ครับผม
จะ ขอถามอะไรบางอย่างว่า
ครับผม
ตรงส่วนที่ทำเนี่ยใช้สีอะไรครับ
เป็นสีพิลิแกนครับผม
สีพิริแกน
มีคุณสมบัติเหมือนสีน้ำ
ครับ
ครับผม
สีเขาเรียกว่าสีพิลิแกน เดี๋ยวผมจะซูมภาพสีจานสีให้ดูนะ
ครับ ครับผม
มันราคาแพงไหม
ก็กล่องหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ250 บาท
250 บาทได้ประมาณกี่สีครับ
ก็มีทั้งหมด เท่านี้เนี่ย
ที่เห็นเลยเนี่ยนะ
ครับ12สี
12 สี
ครับผม
โอ้ไม่แพง
ครับผมไม่แพง
แล้วใช้ได้นานไหมครับ
ใช้ได้นานครับเราเวลาเราใช้เราก็เอาน้ำมาละลายสีแล้วก็มาผสมในจาน เพราะว่าสีมันเป็นก้อนแล้วก็มันก็แห้งแห้งอยู่เราสามารถเอาน้ำมาละลายสีนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย
อ๋อแล้วไอจานนี่มันก็มาในถ้วยในถาดมันเลย
ใช่ครับใช่
โอ้ดีมากดีมากเนี่ยนะถ้วยๆเงี้ยนะ
ครับ
มันยกออกได้ไหมถ้วยนั้นนะ
ยกออกได้ครับนี่แกะออกตรงนี้ก็ได้
หมายถึงไอเนี้ยหรือว่ามาเป็นแผง
อ๋อเป็นแผงเลยครับผม
อ๋อตรงเนี้ยนะครับจะมาเป็นแผงเลยนะครับ
ครับผม
ยี่ห้ออะไรพอดูได้ไหมรบกวนน้องนิดหนึ่ง
ของ เป็นของยี่ห้อพิลิแกน
อ๋อชื่อว่าพิลิแกนเลยนะ
ครับพิลิแกนครับผม
มันเป็นของประเทศอะไร
ของอันนี้ผมก็ไม่ทราบน่าจะเป็นของฝรั่งเศสหรืออังกฤษนี่แหละ
ไม่แน่ใจ อ๋อแนะนำว่าใช้ดี
ครับใช้ดีครับ
ใช้ยี่ห้อนี้อยู่
ครับผม
ไม่ต้องเหมือนเมื่อก่อนคือบีบเป็นหลอดไม่ต้องแล้ว
ครับผม
หรือเป็นขวดแก้ว
ก็ขึ้นอยู่กับไอ้คนเราถนัด
ครับ
ครับผมอันนี้ผมใช้ชอบใช้แบบนี้แบบเป็นหลอดผมก็เคยใช้แต่เป็นของวินเซอร์สีน้ำวินเซอร์ครับ
อ๋อเดี๋ยวถามนิดนึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีสีน้ำสีโปสเตอร์
ครับ
อันนี้เป็นชื่อเฉพาะเลยว่าสีพิลิแกนอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นชื่อของมันเลยอ่ะ
ครับชื่อของมัน
หรือว่าเป็นสไตล์หนึ่งของสี
เป็นชื่อของมัน
หรือว่าชื่อยี่ห้อ
ชื่อยี่ห้อ
อ๋อชื่อยี่ห้อ
ชื่อ
ถ้าจะบอกว่ามันก็คือกลุ่มเดียวกับโปสเตอร์สีโปสเตอร์ได้ไหม
อันนี้มันเป็นคุณสมบัติมันเป็นออกไปทางสีน้ำ
ออกไปทางสีน้ำ
ครับสีโปสเตอร์มันจะเป็นเนื้อ ใช้เนื้อเขียนโดยเฉพาะ
คือพูดง่ายๆไม่ใช่สีน้ำไม่ใช่สีโปสเตอร์
ครับเป็นแนวสีน้ำนี่แหละอยู่ในรูปแบบของสีน้ำครับ
แต่อยู่ในแนวรูปแบบของสีน้ำอ๋อ
ครับผมเป็นสีน้ำ
แล้วมันดีกว่าสีน้ำกับสีโปสเตอร์ยังไงครับ
ก็คือมันจะเป็นสีจะสดกว่ากัน
สีจะสดกว่า
ครับคุณสมบัติมันก็สดต่างกัน
อ๋อพูดง่ายๆจะสดแจ่มกว่า
ครับ
ครับ สำหรับมือใหม่ก็ซื้อมาทาระบายได้เลย
ครับผมได้ครับได้ทาระบายแล้ว
อืม
เราเอาน้ำมาละลายแล้วก็มาผสม
ครับครับ
ระบายได้เลยครับ
เออน่าสนุก
ครับผม
ทีนี้ก็มีคนบอกมาว่าสีที่ยากที่สุดคือสีน้ำ แล้วสีโปสเตอร์กับสีพิลิแกนยากด้วยไหมครับ
ก็มันก็ยากคนละแบบ
ยากคนละแบบ
สีน้ำเราต้องใช้เวลาแบบ ให้รวดเร็ว
สีน้ำนี่ต้องฉับไว
ฉับไวครับผม
แห้งเร็ว
ครับผมเราต้องแบบ
ปาดไม่ดีเละเละแล้วจบเลย
เละ เละเลยครับ
แก้ไม่ได้เลย
ครับผมสีน้ำมันเป็นคุณสมบัติโปร่งแสง
ครับ
เวลาเขียนมันต้องใส
แล้วสีโปสเตอร์ล่ะครับ
สีโปสเตอร์เราผสมใช้เนื้อ ใช้เป็นเนื้อล้วนๆ
อืม
ครับ
แล้วเทียบกับสีน้ำต่างกันยังไง
ก็คุณสมบัติของสีโปสเตอร์มันจะทึบแสง
อ๋อจะทึบ
ก็ใช้เนื้อผสมโดยล้วนๆเลยอันนี้สีพิลิแกนคือใช้น้ำผสม
ๆอื
เน้นๆเป็นน้ำ
ม สีพีลิแกนเน้นใช้น้ำผสมและคุณสมบัติคือ
ครับ
มีทั้งโป่งทั้งทึบ
ครับ
อยู่ในตัวเดียวกัน
ครับผม
อ๋อเหรอครับ
อันนี้เราเขียนแบบโปร่งแสง
อ๋อแล้วการเขียนโป่งกับทึบนี่ใช้เทคนิคอะไรอันนี้พี่ขอถามเป็นวิทยาทานไปเลยนะไม่หวงความรู้ใช่ไหมครับ
ครับผมโอ้ไม่ได้
เผื่อว่าคนที่ชอบศิลปะไม่ว่าจะเรียนหรือไม่เรียนมาดูนะ
ครับ
แต่คนรู้แล้วก็คงไม่เป็นไรก็ดูเพลิดเพลินไปนะครับ
ครับผม
สีพิลิแกนนี่เทคนิคการทำให้ทึบคือยังไงครับ
ก็คือทับแบบเขียนอันนี้ผมเขียนลักษณะแห้งบนแห้ง
แห้งบนแห้ง
ครับคือแบบ
หมายถึงยังไงช่วยอธิบายสำหรับคนไม่ได้เรียนมาหน่อย
คือผมผสมแล้วก็มาทาเลยระบายระบาย
ผสมแล้วทาเลย
ระบายเลยครับ
ระบายเลย
ถ้าเปียกบนเปียกเราก็ ใช้น้ำเปล่าที่สะอาด ลง
รองพื้นไปก่อนอ๋อ
รองพื้นไปก่อนแล้วก็อันนี้เขาเรียก
เปียกบนเปียกหรือเปียกในเปียก
ครับเปียกบนเปียกนี้
เปียกบนเปียกคือทาน้ำก่อนแล้วถึงจะจุ่มสีมาทาอีกทีหนึ่ง
ครับนี่ประมาณนี้
แล้วมันจะได้ความอะไรโป่ง
ความโปร่งแสงแล้วก็สีมันจะซอฟเข้าหากัน
อ๋อได้ความโป่งและสีซอฟเข้าหากัน
แต่วิธีนี้เราต้องตัดสินใจให้ไวหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าปล่อยให้น้ำแห้ง
คิดนานไม่ได้
ครับ
แห้งปุ๊บจบเลย
เราต้องผสมสีเข้มกลางอ่อนไว้เลยแล้วก็ วิธีนี้ใช้สำหรับเขียนท้องฟ้า
อ๋อครับครับ
เอา น้ำเอาพู่กันแปรงใหญ่มาระบายให้ทั่วก่อน
โอ้ได้ความรู้ดีมากเลย ครับครับ
แล้วก็เอาผสมสีปาดเปื้อนลงไปเลย
อ่า
ปาดก่อนที่น้ำมันจะแห้ง
ครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็คงเคยเรียนตอนเด็กๆแล้วแต่ถ้าทิ้งไปนี่ลืมหมดแล้ว
ครับ ครับถ้าจะเก็บรายละเอียดทีหนึ่งเราก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนเราค่อยเอาสี สีที่ผสมไว้มาเคลือบ
ครับ
คือเขียนแบบแห้งบนแห้ง ชั้นที่สอง
พี่ถามนิดนึงพี่เคยเรียนประมาณ10 ชั่วโมงกับเพื่อนนะครับเพื่อนมาเรียนเปียโนพี่ไปเรียนศิลปะ
ครับ
วาดรูปทะเล
ครับ
ท้องทะเล ก้อนหินทรายอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ทุกอย่างในศิลปะเหมือนกันไหมคือ ลงสีที่อ่อนที่สุดก่อนและค่อยเพิ่มจุดที่มันเข้มขึ้นเรื่อยๆถูกต้องไหม
ครับผม
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่มีใครวาดแบบเข้มก่อนแล้วไปอ่อนไม่มี
ครับ
อ๋อเพราะว่าไออ่อนเนี่ยมันจะโดยมากจะเยอะมากในสีรูปหนึ่งถูกต้องไหม
ครับผม
อ๋อครับครับ
สีนี้ต้องเขียนจากอ่อนไปเข้มสีน้ำ
ต้องจากอ่อนไปเข้ม
ครับผม
แล้วสีน้ำมันเทคนิคเดียวกันไหม
สีน้ำมันก็คือ
ต้องอ่อนไปเข้มเหมือนกันไหม
เขียนจากอ่อนไปเข้มเหมือนกันครับ
ก็เหมือนกัน
ครับแต่เราต้อง ลงสีแบบรวมๆไว้ก่อน
อ๋อต้องลงสีรวมๆไว้ก่อน
ครับก็ค่อยมาไล่เก็บรายละเอียดทับขึ้นมาจาก
อืม
3 รอบอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ลงถึง3 รอบนะครับ
ครับผม
อันนี้กำลัง วาดหน้าของหลวงพ่อรูปหนึ่งอยู่นะครับ
ท่านต้องการแบบนี้เป็นสไตล์ของเขาออกมาต้องการแบบเขียนแบบ
ครับครับ
ไม่ต้องเอาเหมือนมากเอาเหมือนให้เป็นแบบเหมือนคล้ายๆภาพประกอบ
อ๋อ
หนังสืออะไรอย่างนี้ครับ
คือไม่เน้นละเอียด
ไม่เน้นละเอียดไม่เน้นความ
ไม่เน้นเหมือน 100%
ครับเขาจะเน้น
แต่ให้ดูรู้ว่าคือท่าน
ครับท่านจะเน้นแบบให้เหมือนให้มันดูเหมือนเป็นภาพประกอบ
อ๋อ
ภาพเขียนภาพประกอบหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ น้องโอมีอะไรจะแนะนำไหมครับสำหรับคนที่มาดูในช่องรายการของพี่โชคครับ
ก็
สำหรับมือใหม่อยากหัดวาดหรือวาดอยู่แล้วหรือสนใจที่จะเรียนรู้การวาดเชิญเลยครับ ให้เป็นวิทยาทานความรู้ เชิญน้องโอ
เดี๋ยว
ครับ เชิญเลยครับ
ก็
จากประสบการณ์นี่ตั้งแต่เรียนจบมานี่ขอถามหน่อยถามประวัตินิดนึงนะ
ครับผม
น้องโอเรียนศิลปะตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เรียนตั้งแต่ปี 40 ครับ
ปี 40 ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ครับ ตอนนั้นอายุ 10เท่าไหร่ ตอนนั้นปวชเนี่ยก็น่าจะ16 ปี
อายุ16 ปี
ครับ
จนปัจจุบันนี้อายุอะไรแล้วครับ
36 ปีครับ
36 ปีก็คือ20 ปีผ่านมาแล้ว
ครับผม
16 ปีตอนนั้นที่เริ่มเรียนนั่นเคยมีพื้นฐานทางศิลปะมาก่อนไหมหรือว่าเริ่มนับหนึ่งตอนนั้น
ก็เคยมีพื้นฐานตอนอยู่มัธยมครับผม
ครับ
ก็เพื่อนชวนมาเรียน
แล้ว เรียนที่ไหนบ้างช่วยบอกที่เรียนนิดหนึ่งอยากจะรู้จักนะครับ
หมายถึงเริ่มจากมัธยม
เริ่มจากมัธยม
มัธยมผมเรียนอยู่ที่ ศรีสะเกษ
เรียนอยู่ที่ศรีสะเกษเป็นคนศรีสะเกษ
ไม่ใช่ครับคนร้อยเอ็ดแต่
คนร้อยเอ็ด
เรียนอยู่มัธยมอยู่ที่ศรีสะเกษ
ครับ
อยู่กันทรลมครับผม
อะไรนะครับ
อยู่อำเภอกันทรลมครับผม
โอ้ฝั่งยากกันทโนลม
กันทรารมครับ
กันทรารม
ครับผม
ผมคนนครปฐมไม่ค่อยรู้จักอะไร
อ๋อครับผม
แล้วเรียนระดับ อาชีวะใช่ไหม
ครับเรียนระดับอาชีวะที่ปวอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ
ที่ อุบลราชธานี
ครับผม
ครับแล้วก็เรียนตรงนั้นกี่ปีครับ
เรียน5 ปีจบปวสครับ
5 ปี ปวชแล้วก็ต่อด้วยปวส
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาใช้ชีวิตเป็นศิลปินเลย
ครับ
จิตรกรเลย
ทำงานศิลปะ
ครับ
มาเรื่อยๆครับผม
ครับ รวมระยะเวลาทำงานนี่เกือบ20 ปีแล้ว
ครับตั้งแต่จบปี45
จบปี45
ครับผม
ครับอันนี้2560
ครับผม ก็ประมาณ
15 ปี
5 ปีครับผม
ครับ ประสบการณ์ที่อยากจะบอก ให้คนที่รักการวาดรูปอยากจะพูดอะไรครับ
ก็เราต้องรู้ เรียนพื้นฐานก่อนคือการเขียน drawing
ครับ
เขียนหุ่นนิ่ง
อ่า
เข้าใจการเขียนดินสอก่อน
ครับ
แล้วเราค่อยมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสี
อ๋อคือพูดง่ายๆวาดเส้นให้ได้ก่อนผ่านก่อน
เป็นขั้นตอนไป ครับ ครับผม
ทำวาดเส้นให้ได้สัดส่วน
ครับผม
ให้ได้ตามใจที่อยากจะวาด
ครับผมแล้ว
แล้วจึงจะมาเล่นเรื่องสี
ครับผม
ลงเรื่องสี
ครับผมเราต้อง drawing คือพื้นฐานสำคัญเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการวาดภาพ ต้องเริ่มมาจาก drawing ก่อน
ครับ ตอนนี้พี่โชคมีหนึ่งคำถามนะไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีน้ำมันหรือสีโปสเตอร์ อยากทราบว่ามันจะมีภาพบางสไตล์ที่แบบว่า เป็นเหมือน แสงสว่างที่บอกว่าโปร่งใช่ไหม
ครับผม
ที่เป็นแนวสวงสวรรค์แนวโลกทิพย์อย่างเงี้ยนะ
ครับ
แนวมิติแบบ ดูเหมือนเทวดามีออร่าอะไรเงี้ย
ครับ
ตรงนี้นี่น้องโอพอจะแนะนำอะไรได้ไหมครับเพราะว่าพี่ก็กำลังวาดของตัวเองอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เรียนด้านนี้โดยตรง
แนะนำ หมายถึง
สมมุติว่าให้มันเป็นแนวแบบมีมิติมีความโปร่งความอะไรเหมือนเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลึกลับคล้ายๆรัศมีออร่าอะไรเงี้ยครับพวกนั้นเนี่ยเขาต้องมีเทคนิคยังไง
เทคนิคคือเขาบางคนแล้วแต่บางคนเขาใช้วิธีเทคนิค การเกลี่ยสี
เกลี่ยสี
ครับผม
ใช่เหมือนเทคนิคสไตล์เดียวกับการทำพื้นท้องฟ้าท้องทะเลไหม
ครับ
เกลี่ยอย่างนั้นบางๆก่อน
ครับบางคนเขาก็ใช้เทคนิคการแบบใช้ airbrush ช่วยก็มีที่เป็นรัศมี
อ๋อ อ๋อใช้ airbrush เหรอครับพ่นเลยเหรอครับ
ครับพ่นเลยครับ
แล้วมีเทคนิคอะไรไหมครับ
ก็มีเท่านี้ครับการเกลี่ยสีแล้วก็การใช้ airbrush
เกลี่ยสีและใช้ airbrush
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าจะให้มันแบบเป็นเหมือนมิติซ้อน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 กันต้องทำหลายๆครั้งหรือว่าไง
ก็เราเขียนจากระยะหลัง ไล่มาระยะหน้าเลย
ระยะหลัง ย้อนขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับผมเหมือนอย่าง
ก็จะได้มิติ
ครับเหมือนเราเขียนครับเหมือนเราเขียนท้องฟ้าเราก็ลงท้องฟ้าก่อนแล้วก็ค่อยไล่ต้นไม้ที่อยู่ไกลๆผสมขาวเข้าไปเยอะ
ที่ลึกเข้าไป ครับ
แล้วก็ไล่มาเข้มข้างหน้า
อืม
ข้างหลังก็จะเหมือนมองเป็นระยะไกลเข้าไปเป็น
อืม
สองมิติ
ครับครับ แล้วสีน้ำมันน้องโอนี่ถนัดไหมครับ
ก็เขียนได้ครับ
เขียนได้ แล้วการวาดภาพสไตล์เนี้ยยากตรงไหนครับ แนวรูปเหมือนคล้ายหรือเหมือนจริง
ก็ยากตรงที่เรา การร่างสดนี้ต้องหมั่นสังเกตให้มาก
คือความให้เหมือนจริงอะนะฮะสมจริง
ครับ ครับผมต้อง
ภาพที่แม้ดูไม่เหมือนจริง แต่ก็ต้องได้ความเป็นจริงผสมอยู่
ครับผม
แต่จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป
ครับผม
ผิดเพี้ยนบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร
ครับผม
ไม่ถึงกับ 100% เป๊ะ
ใช่
อันนั้นจะเป็นงานอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ต้องใช้เวลานานกว่านี้
ครับผม งานสเก็ต
ครับ สุดท้ายแล้ว ฝากอะไรนิดนึงกับคนดูช่อง Richok ของพี่โชคหน่อยครับ เชิญครับ
ก็
มีเบอร์โทรติดต่อบอกได้เลยเผื่อคนดูรายการแล้ว จ้างวาดโอนเงินมาได้นะครับเชิญเลยครับ
ครับ ก็
แนะนำตัว พูดดังๆเลย
เราต้องหมั่น ฝึกฝน เขียน drawing บ่อยๆ
ครับ
ครับเพราะว่าพื้นฐานมาจากงาน drawing
แล้วจะบอกเบอร์ติดต่อไหม
ครับก็ติดต่อผมมาได้ 061584
061
ครับ 584
584
ครับผม3433ครับ
3433
ครับผม
ชื่อโอ
ครับผม
เป็นจิตรกรวาดภาพอะไรครับ
ครับเหมือนครับผม
ภาพเหมือนนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับโอเค
ครับ ครับ
ขอบใจน้องโอ ชื่อจริงว่า
สลายุทธครับ
สรายุทธนามสกุล
สร้อยสะคูครับ
ไม่ได้ยินครับ
สร้อยสะคูครับ
พอดีว่ามันมีเสียงในงานอะไรนะ
สลายุทธสร้อยสะคูครับผม
สร้อยสาคู
สะคูครับผม
สักคู
ครับผม
ก็ขอบใจน้องโอ
ครับผม
คุณโอนะครับ สรายุทธสร้อยสักคู
ครับผม
คน ร้อยเอ็ด
ครับผม
มากเลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม ก็ ในงานเนี่ย ประจำปีของทุกปีเนี่ยเขาจะมีจิตรกรมาวาดรูปนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยว ก่อนจบผมจะพาไปดูฟากนู้นนิดนึงว่า เขาก็จะมีพวกอย่างเงี้ยนะนั่งวาดรูปกันนะครับ เต็มไปหมดนะครับ ด้านนู้นก็มี2 คน สำหรับปีนี้นะ อย่างคุณโอสราวุธเมื่อกี้ก็
หน้าท่าน
เขาก็เพิ่งมาปีนี้ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูร้านต่อไป
ใส่ขึ้นไปนะท่านไม่ต้องใส่ขึ้นไปด้านบนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นวิหารของพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า วันนี้มาหนุ่มชายหนุ่มสาวของท่านมาแล้ว
800 เมษามา เมษา
และมีฝากเนื้อฝากตัวไว้กับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่วาดรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ วาดรูปเหมือน
เพื่อนหนูวาดให้ตรงนี้แต่
ชื่อนุนะครับนุ
เขาคิดเป็นคน
ครับ ก็ปีนี้เขาแยกเป็นสองฝากฝั่งนะครับ เนื่องด้วยด้านนู้นต้นไม้ร้อนใช่ไหมครับ
ขาวดำด้วย
จึงมาอยู่ฟากนี้
ใช่ เขากำลังวาด
และอีกคนนึงก็คืออยู่ฟากนี้นะครับ มี ID Line ด้วยนะครับ ก็วาดภาพละ5 บาท3 บาท2 บาทเอาโทษทีนะผมไม่ได้ถ่ายศูนย์อีก2 ตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยว <laughs> มันบอกถูกกันเลย500นะครับ ก็ขี้เกียจอ่านและอ่านเอาเองนะครับ ถ่ายฟรีไม่ได้ค่าจ้างอะไร
จะเอาไปแบบรายงานเส้นแบบไม่ได้แบบ เป็นสอง
<laughs> อ๋อก็ล้อเล่นนะครับรู้จักกันมานานนะ คนนี้เขาชื่อศักดิ์นะครับสอเสือไม่ให้อากาศคอควายเรียกเขาว่าศักดิ์นะครับศักดิ์
ถ้างั้นพี่ต้องรูปชัด
ศักดิ์แปลว่าอะไรนะ
ถ้ารูปชัดอะ ถึงยังไงรูปนี้หนูบอกเลยว่า
ดินแดนแห่งความสุข
ดิน
มา
สวรรค์
แดนแห่งความสุขสว่าง
สวรรค์
สวัยความสุขสวัย
สวรรค์
ใช่
สวรรค์
<laughs> คือผมไม่ได้แกล้งเสียงมันจากข้างบนข้างซ้ายข้างขวาแต่เดี๋ยวบอกก่อนผมไม่ได้บ้านะเวลาอัดไปเนี่ยบอกน้องศักดิ์เนี่ย คือในกล้องเนี่ยมันอยู่ใกล้ใช่ไหมมันได้ยินชัดแต่ผมเนี่ยเป็นคนน่ะอยู่ห่างๆไง แล้วหูคนมันไม่เหมือนกล้องเข้าใจเปล่า ถ้าคนไม่รู้มันไอ้นี่หูตึงหรือเปล่าเปล่านะผมหูดีนะแต่เสียงรอบตัวมันดังไอ้กล้องมันได้ยินแต่ผมไม่ได้ยินใครฟังก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ก็คือสรุปก็คือว่าศักดิ์เนี่ยแปลว่าดินแดนแห่งความสุขสวุยใช่ไหม <laughs> สวัยสุขสวัยเฮ้ยไม่สุขสวรรค์ ดินแดนแห่งความสุขสวรรค์นะครับก็สนุกสนุกนะ
อะไรนะ ไม่กลับแล้วนอนนี่
แต่สีน้ำมันจะไม่ทนถ้าพี่ว่าสีน้ำหนูแนะนำสีขาวดำดีกว่าขาวดำนะเป็นร้อย
เก๊กหน้ารอแล้วพี่ไปออก YouTube นะ
คมชัด
คนวาดอะคนวาด
ยิ่งกระดาษยิ่งเหลือง
<laughs> ชื่อวานุนะครับ ตอนนี้คือประจำอยู่ที่เพลินวานใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นสีน้ำมันก็สีน้ำมันสีน้ำมันต้องวาดลงบนผ้าใบ
ID ไลน์หาอ๋อมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ถ้าเป็นสีน้ำมันต้องวาด
เดี๋ยวช่วยโปรโมทให้
นั่นผ้าใบนะคะมันไม่ใช่กระดาษ
อันนี้เป็นฝีมือของคุณนุนะครับคุณนุ
ท่านจะทำบุญนะ
จิตรกรที่มาองค์พระปฐมเจดีย์หลายปีแล้วครับ
พี่อย่าวาดเองได้ไหมเพราะว่าหนูว่าที่นี่ถูกหนูว่าที่อื่นหนูว่าแพง
เลือกได้นะ ได้รับได้เลยนะท่านทำบุญคนเดียวคนข้างหลังอีก 3-4 ท่านไม่ได้ทำท่านก็รับบาตรไปได้
มันนี่สีน้ำหมดเนี่ย
สีการ์ตูนสี
ทางวัด
นี่นะครับนี่
อยากจะ
ราคานี้เฉพาะกิจที่นี่เท่านั้นนะครับ
บอกเขาด้วย
เฉพาะกิจที่นี่นะ ติดต่อไปที่หัวหินอีกราคาหนึ่งเพราะว่าเขามีค่าเช่าที่นะ เขาเข้าใจแม่
ขอได้สับเป็น
มีหนึ่งคำถามจะถามคุณโอนะครับ ผมอยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์ในงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปี 2560 วันนี้เป็นวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ อยากถามคุณโอว่า ถ้าตอนเด็กๆโดยมากเราวาดรูปทั่วไป เด็กทุกคนจะตัดเส้นขอบด้วยสีดำใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นคือเด็กๆ
ครับ
แต่พอในความเป็นจริงหรือโตขึ้น เส้นขอบเป็นขอบล่างของภาพต่างๆ ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ครับไม่จำเป็นครับผม
เราดูตามความเป็นจริงมันจะเข้มโดยมาก
ครับ
แต่บางจุดถ้าแสงกระทบมันก็จะอ่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
เส้นที่ตัดขอบตัดรูปทรงใช้อะไรเป็นหลักในการเลือกสีครับ
ที่ตัดขอบ
สิ่งที่เห็นตามความเป็นจริงในรูปถูกไหม
ครับผม
แล้วอะไรอีก
ก็เส้นตัดขอบคือเราตัดตรงส่วนที่เป็นเงาครับผม
ตัดตรงส่วนที่เป็นเงา
ครับผม
แล้วถ้าเราวาดเนี้ยบทาสีเป๊ะไม่ตัดได้ไหม
ได้ครับผมเพราะว่า
จะไม่ตัดต่อเมื่ออะไรครับ
ก็ต่อเมื่อคือเราใช้ตรงที่เข้มที่สุดเป็นเงาเข้าไปแทนที่ครับผม
อ๋อ แล้วแบบไหนจะดูดีกว่ากัน
ก็ใช้แสงเงาดูดีกว่าครับผม
ดีกว่าที่จะตัดขอบ
ครับผม
พอตัดเนี่ยมันถ้าตัดดีนวลมันก็จะกลมกลืน
ครับผม
ตัดไม่ดีจะกลายเป็นแข็งไปเลยใช่ไหม
แข็งไปเลยเหมือนงานการ์ตูนไปเลยครับ
เออ แล้วมันก็เหมือนกับแยกความเป็นจริงออกไปเลยใช่ไหม
ครับผมเส้น
แต่โอเคดูภาพชัด
ครับผม
ดูเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนแต่ในเชิงศิลป์ถือว่าไม่ดี
ครับ ครับผมเส้นตัดขอบเนี่ยก็คือเขาจะใช้ในงานจิตรกรรมไทยครับผม
อ๋อ ใช้ในงานจิตรกรรมไทยเท่านั้น
ครับผมแล้วก็เป็นงานการ์ตูน
อ๋อ ครับ
งานการ์ตูน
อย่างเงี้ยโทษนะครับ อย่างตรงส่วนขอบของตัวท่าน หัวหูอะไร ถ้าแตกต่างจากขอบหลังแล้ว เราไม่ต้องตัดเลยก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
ก็คืออย่างนี้ไปเลย
ครับผมอันนี้ผมจะเน้นออกไปแนวงานแนวกึ่งงานภาพเขียนภาพประกอบ
อ๋อ ครับ
ครับ
ถ้างานกึ่งเขียนภาพประกอบจะเป็นประมาณไหนครับ
ครับ
ช่วยอธิบายขอบเขตความหมายนิดนึงครับ
ก็เหมือนแบบเป็นเหมือนงานการ์ตูนครับผม
อ๋อเหมือนงานการ์ตูน
งานการ์ตูนครับเป็นภาพประกอบหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผมอันนี้ผมเน้น ภาพประกอบ
อ๋อ
ครับผม
คือภาพประกอบพวกนั้นจะมีตัดขอบ
ครับ
อืม
ตัดข้าวของเรา
อืม
ถ้าเป็นสีน้ำมันจะรู้สึกยากกว่านี้ไหมครับ
ครับยากกว่าครับเพราะว่า
เพราะอะไรครับ
ต้องเขียนทิ้งไว้แล้วก็ร้อยแห้ง
อ๋อ
ร้อยมันแห้งแล้วค่อยมาทับ
อ๋อ
สัก3 รอบ
สามรอบเลย
ครับผม
คือมันจะไม่เสร็จง่ายๆอะนะ
ครับผม
ครับครับ โอเค ขอบใจ
ครับผม
คุณโอ
ครับผม
จิตรกรตัวจริงเลยนะ เสียงจริง
ครับผม
จบด้านอาชีวะ
ครับผม
เอกวิชาอะไรครับ
จิตรกรรมสากลครับ
จิตรกรรมสากล
ครับผม
อยากจะวาดด้วย โทรติดต่อได้ที่
0615843433ครับผม
061
ครับผม 5843433
584 3433
ครับผม
อันนี้ตัวจริงนะครับ นมัสการครับหลวงพ่อ ครับผม เหมือนไหมครับ ไม่ต้องบอกใช่ไหมครับ ว่าเหมือน <laughs> โอเคขอบใจคุณโอมากเลยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ผมสิทธิโชคเบญจชยะช่อง YouTube Richok นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะ วันนี้ผมอยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์ไม่รู้จะเห็นด้านบนหรือเปล่านะครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหมข้างๆ สวัสดีครับ สวยงามเห็นไหมประดับไฟ ให้ดูรอบๆก่อนที่จะจากไปจากตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบน อยู่ในทิศใต้ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมา เดินเลี้ยวขวาทางนู้นก็มีวาดรูปเหมือนกันนะครับ ทุกปีจะมีมา ส่วนคุณโอ มาปีแรกนะครับ
ครับ
ดีไหมครับนครปฐม
ดีครับผม
เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ 7 ย่านน้ำนะครับ แต่ตรงนี้คือย่านคลองเจดีย์บูชานะครับ เห็นยังครับ เห็นคลองยังครับ
เห็นแล้วครับผม
ไปเดินเที่ยวบ้างแล้วนะครับ
ครับ
โอเค รู้สึกยังไงกับจังหวัดนครปฐมบ้าง
ก็รู้สึก มันคึกคัก จัดงานคึกคืนดีครับ
อ๋อ แล้วในอดีตเคยมาเที่ยวที่นี่ไหม
ก็เคยมาเยี่ยมเพื่อนเพื่อนเรียนที่นี่ครับ
อ๋อ แล้วได้แวะเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ไหมครับ ได้เข้ามาไหมครับ
ก็เห็นครับ เข้ามาครับ
มาครั้งแรกรู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกไปดูงานภาพเขียนในองค์พระปฐม ครับ
อ๋อ
มาชมภาพวาด
ครับ
จิตรกรรมฝาผนัง
ครับ
ครับผม
เก่าแก่นะ
ครับผม
แล้วรู้สึกยังไงกับภาพวาดบ้าง
รู้สึกเหมือนมันมีมนต์ขลัง
มีมนต์ขลังในโบสถ์นะที่เป็นเทวดาอะไรนะ
ครับผม
ครับ ขอบใจ คุณโอมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม